แล้วผมว่า ทหารทั้งเขต กองทัพภาคที่สองภาคที่หนึ่งและกองทัพเรือนะครับ ต้องจ้องเขาไว้เลยนะครับจ้องเขาไว้เลย ถ้ามันแอบเข้ามาลอบวางกับระเบิดอีกลุกล้ำดินแดนเรายิงเลยครับ ยิงเลย นะครับเอาให้เด็ดขาดนะครับ ดูที่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราชี้แจงกับชาวโลกได้อยู่แล้วนะครับว่า มันแอบเข้ามาลอบวางกับระเบิดเรา ต้องยิงจริงๆสักทีสิครับ นะครับเอาจริงๆสักทีถ้าไม่อยากให้ลุกลามก็ ใช้ข้าวหลามเก็บเสียงนะครับซึ่งทางกองทัพบกเขามีอยู่แล้ว นะครับ ท่อเก็บเสียง เอ็ม สิบหก ไปนะฮะ มันมีส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ของตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับตำรวจตระเวนชายแดน ถ้าตำรวจตระเวนชายแดนไม่มีอุปกรณ์เก็บเสียง ก็ให้มาขอจากทหาร นะครับให้มาขอยืมจากทหารไปนะฮะ มันต้องเอาให้เด็ดขาดอะถ้าไม่เด็ดขาดผมว่าแม่งก็กวนตีนเราอยู่อย่างเงี้ยนะครับ นี่นายสั่งแล้วครับ ถือว่ารัฐบาลสั่งแล้วนะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รักษาการรัฐมนตรีกลาโหมสั่งแล้วนะฮะ ทางฝ่ายทหารเขาพร้อมปฏิบัติอยู่แล้วเขาเตรียมฟาดเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ก็ ต้องเอาจริงๆครับต้องเอาจริงๆฮะต้องเอาจริงๆนะครับ เอาจริงๆไม่มีที่เก็บเสียงก็ฟาดเลยนะครับ ฟาดเลย ถ้าไม่ฟาดไม่จบแล้วครับมันก็แอบมาวางอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราไม่อยากให้ทหารเราต้องขาขาดอีก ผมจริงๆผมเสียความรู้สึกมากกับไอ้นักศึกษาไอ้ทักเขมรนะที่ได้ทุนนะครับ ได้ทุนจากวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ นะครับ ผมไม่รู้คนให้ทุนนี่เป็นรัฐบาล หรือเปล่า หรือทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เป็นคนให้ทุน ให้มันมาเรียนฟรี มันมาอยู่ในประเทศไทยมันรู้จุดหมด มันไปจุดที่ตั้งทหารปักหมุดปักพิกัดหมด เพื่อจะชี้เป้า เวลามีการปะทะกันอีกเพื่อให้โดรนของมันบินมาบอม อันตรายผมว่า บรรดาครูบาอาจารย์ คงจะ เสียใจ นะครับ ไอ้เด็กคนนี้เนรคุณมากนะครับเด็กคนนี้เนรคุณมากนะครับออกมาโพสต์เยาะเย้ยดูถูกคนไทย นะครับคน ถามว่าใครเป็นคนคิดไปให้ทุนวะ ไอ้ห่าประเทศเราเนี่ยเด็กมันไม่มีที่เรียนเด็กยากจน กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ ไม่ให้คนไทยเรียนเสือกไปให้ประเทศเขมร ไม่เข้าท่า มันจะภาวะหาอะไรก็ช่างจะภาวะปกติ หลักมนุษยธรรมอะไรก็ช่าง ผมว่ามันเอางูเห่ามาเลี้ยง นะครับเอางูเห่ามาเลี้ยง และครูก็ยังไปเห็นอกเห็นใจอีกนะครับยังไปเห็นอกเห็นใจอีก มันไม่เข้าท่าเรายังลบกันอยู่นะ เรายังเป็นศัตรูกับเขมรอยู่นะ มันไม่เข้าท่าฮะมันไม่เข้าท่า มันภาษีประชาชนคนไทยนะครับ ครูอาจารย์ครูบาอาจารย์กินเงินเดือนเป็นภาษีของประชาชนคนไทยนะครับ มาดูแลเด็กไทยดีกว่านะครับมาดูแลเด็กไทยดีกว่าลูกหลานเรายังลำบาก มันยังต้องกู้กยศเรียนเลยบางคนอยากจะเรียนไม่มีเงินจะกินไม่มีอาหารกลางวันจะกิน เรามาดูแลคนของเราครอบครัวของเราให้มันดีกว่า ดีกว่าไปให้ทุน คนอื่นโดยเฉพาะเขมรนะครับ ท่านคิดใหม่เถอะครับท่านคิดใหม่เถอะครับ มันอ่านข่าวแล้วมันก็โมโหไอ้เด็กห่านี่ และมันอันตรายไงมันเข้ามาอยู่ประเทศไทยแม่รู้จุดรู้พิกัดหมดแล้วนะครับ เห็นบุญคุณเราเลยนะครับ เลิกให้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นรัฐบาลหรือทางมหาวิทยาลัยนะครับ ดูไอ้ฮุนมาเน็ตดิ นายกรัฐมนตรี กัมพูชา มันได้โควต้าของประเทศไทยไปเรียนในร้อยเวสต์พอยต์ที่สหรัฐอเมริกามันเห็นแก่บุญคุณประเทศไทยไหมครับมันไม่เห็นครับ